สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระหลวงปู่ดู่กัน ซึ่งเป็นพระยุคแรกๆของท่าน เรามาดูเป็นพระ หลวงปู่ดู่เนื้อผงซีเมนต์ขาวที่ถอดพิมพ์มาจากพระของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งเป็นพระยุคต้นๆเราจะมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ ซึ่งพระตอนนี้ก็คือพระแบบนี้ลักษณะแบบนี้จะโดนตีเก๊เก่าเพราะด้านหลังไม่มียัน แต่ด้วยเอกลักษณ์ผมดูแล้วอย่างแบบนี้ไม่ใช่พระเก๊หรอก เป็นพระแท้นี่แหละ เรามาดูเรามาศึกษาพระกันเป็นเอกลักษณ์พระ ยุคแรกๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแกผมเอามาให้ดูมาศึกษากันเป็นพิมพ์ที่ถอด พิมพ์มาจากพระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เราไปดูพิมพ์ขี่ครุฑกัน ซึ่งลักษณะอย่างนี้ผมมองคือพระเก๊ไม่ทำหรอกนะเป็นพระยุคเก่า ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพระที่ ลึกๆก็คือลูกศิษย์กันก็แนะนำให้พระหาพระแบบนี้มาใช้ถือว่าผ่านมือหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพระที่หลวงปู่ดู่วัดสะแกหยอดพิมพ์ ลักษณะเราจะเห็นก็ยุคแรกๆของหลวงปู่นี่ จะใช้ตะไบหยาบตะไบพระพระองค์นี้ก็คือมองนี้ว่า จากเราดูจากผมดูคือพระที่หยอดออกมาหนาและเมื่อหลวงปู่ได้ออกมาก็มีการใช้บุ้ง ตะไบไม้ ลบออกมาลบออกไปเพื่อที่จะให้พระบางอย่างนี้ เพราะลักษณะคือ คนเล่นยุคเก่าๆก็มีการแนะนำกันหาพระที่หลวงปู่ดู่ผ่านมือหลวงปู่ดู่ หลวงปู่ดู่เป็นคนตะไบเองซึ่งจะเป็นอย่างลักษณะอย่างนี้ ซึ่งพระลักษณะอย่างนี้ตอนนี้จะมีปัญหาโดนตีเก๊บอกว่าเป็นเก๊เก่า คนทำเก๊รู้สูตรในการทำเลยได้ทำเนื้อได้เหมือน ผมก็เลยเอาพระองค์นี้มาให้ดูมาให้ศึกษาว่า พระแบบนี้ไม่น่าจะเป็นพระเก๊ พอมองลักษณะอย่างนี้ ไม่น่าจะเป็นพระเก๊ก็เลยเอามาให้ดูกันเพราะเป็นพระที่ ตามที่ว่ายุคเก่าๆก็บอกว่านี่แบบนี้หลวงปู่ตะไบเลยนะให้หาพระแบบนี้มาใช้มาเก็บเวลาใช้เวลาหามาใช้อย่างนี้ ผมเลยมองอย่างนี้ว่า เอาพระแบบนี้มาให้ดูมาให้ศึกษา มันจะเหมือนกันกับพวกพระที่ พวกชุดพระหุงหรือชุดอะไรต่างๆที่เป็นพระยุคเก่าๆหลวงปู่ตอนนี้จะโดนตีเก๊กันอย่างนี้ผมก็เลยหนีจากพระพวกนั้นมา มาดูกันเพราะพวกนั้นก็คือเป็นพระที่ไม่มีด้านหลังไม่มีสแตมป์เหมือนกันอย่างนี้ ก็คือเรามองในแง่ว่าเป็นพระที่ หลวงปู่แจก ขณะที่ท่านยังไม่ละสังขารอยู่ ไม่ได้แจกมองในแง่ว่าบางคนก็บอกว่าเอ้ยหลวงปู่แจกแต่ผม มองในแง่บางคนก็คือถ้าขอท่านก็ให้แบบนี้ แต่คนไหนที่ท่านพิจารณาแล้วเหมาะสมที่จะได้พรมท่านก็แจกพรมที่คนขอแต่ถ้าคนไหนขอไม่เหมาะสมท่านก็จะไม่ให้พรม มองในแง่ลักษณะอย่างนี้และอีกอย่างหนึ่งก็เป็นพระที่วางไว้ที่พาน ก่อนที่จะนั่งสมาธิคนไหนไปนั่งสมาธิก็คือจะหยิบพระพวกนี้เป็นพระนั่งกรรม ไปนั่ง สมาธิกันบางคนอยากได้ก็คือหยิบกลับไปเลยโดยไม่เอาพระไปคืนบางคนที่ ไม่อยากได้ก็คือเอาพระไปคืนที่พานเหมือนเดิม ไปใหม่ก็หยิบองค์ใหม่ไป ก็อยู่ในพานนะ ส่วนมากก็คือพระอยู่ในพานก็จะหายไปทีละนิดทีละหน่อย หลวงปู่ก็จะเอาพระมาเติมอีกอย่างนี้ พระพวกนี้ก็คือจะเป็นลักษณะอย่างนั้น เป็นพระที่หลวงปู่แจกบ้าง หรือ หยิบลืมที่มีการพูดล้อกันในกลุ่มที่คนใกล้ชิดก็บอกพระแบบนี้เป็นพระหยิบลืม ถือวิสาสะหยิบไปนั่งสมาธิไป แล้วก็เอากลับบ้านไปอย่างนี้ ไม่ได้ขอหลวงปู่ ลักษณะ เรามาขยายดูกัน เป็นลักษณะพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษาซึ่งผมหนีจากพระ ชุดพระหุงหรือพวกพรมพวกอะไร ออกมาให้ดูอย่างนี้เพื่อเปรียบเทียบว่า ถ้าแบบนี้แท้พวกเศียรพรมพวกชุดพระหุง ที่ตะไบหยาบ ก็ใบออกมาเป็นเนื้อแบบนี้วาระแบบนี้ ฟอร์มแบบนี้ องค์นี้แท้องค์นั้นก็ต้องแท้ไม่ใช่คน ทำเก๊รู้สูตรในการทำรู้สูตรในการทำเป็นคนใกล้ชิดหลวงปู่ทำออกมาเลยทำเก๊ได้เหมือนอย่างนี้ เหมือนกันกับที่เขาบอก ผมก็เลยเอาพระแบบนี้ ถ้าคนทำเก๊เขาคงจะไม่ทำแบบนี้ออกมาทำแต่ที่คนอยากได้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่ดูวัดสะแกออกมาขาย กันอย่างนี้ หนีออกมาจากการตีเป็นพระเก๊ออกมาดู โดยใช้เหตุผลอย่างนี้ตามที่ผมอธิบายให้ดูว่า พระของดูดูหลายๆองค์ที่เขาตีเก๊ไม่ใช่เก๊หรอก เป็นพระแท้นี่แหละ ผมก็เลยเอาองค์นี้มาให้ดูมาให้พิจารณาถือว่าเรียนรู้ศึกษาไปด้วยกัน เป็นพระหลวงปู่ดู่วัดสะแก ยุคต้นๆของท่านเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจาก พระของหลวง พ่อ ไอ้หลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างนี้นี่เรามาดูจุดสังเกตต่างๆเรามาขยายดูกัน เป็นพระย่อยๆพระไม่มีราคา ส่วนมาก ก็ตามตรงพระพวกนี้ผมก็ไม่มีไม่กี่องค์เพราะด้วยวงเงินเรามีจำกัด เวลาเราศึกษาเราก็คือผมเสพสะสมมองในแง่ว่าสะสมพรมเป็นหลัก พวกพรมพวกอะไรจะเป็นหลักแต่ตอนนี้มีปัญหา ผมก็หนีจากพรมเอาพวกนี้มาเดี๋ยวผมค่อยเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เพราะหลายๆองค์ตอนนี้ ไม่ใช่พรมผมก็ดูตีเก๊อยู่ แต่ด้วย เราต้องมองในแง่ว่า เราเล่นพระหลวงปู่ พระแท้ก็ต้องเป็นพระแท้ราคาเราไม่ได้ใส่ใจ ผมก็มาให้ความรู้ว่าเออนี่ผมเล่นพระแบบนี้นะและผมมองอย่างนี้ว่า หลายหลายองค์ผมได้จาก คนใกล้ชิดหลวงปู่ดู ไปขอแบ่งเข้ามาเพราะสมัยก่อนหนังสือพระ ไม่ยังไม่มีมีแต่พระผู้จุดประทีปในดวงใจกับ กายสิทธิ์ที่เขียนโดยอาจารย์สุภรัตน์เราก็ต้องไปแบ่งพระจากคนที่ใกล้ชิดหลวงปู่มาเป็น ตัวอย่างอย่างนี้เมื่อเราดูเป็นบางครั้งขายได้เราก็ขายไปเพื่อที่จะเป้าหมายเราไปเก็บสะสมผมอย่างนี้ ด้านหลังขยายใหญ่ๆดูกันรอยตะไบ รอยตะไบหยาบถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก รอยตะไบไม้ บุ้ง เป็นตะไบหยาบ ถ้าเห็นแต่ก่อนนี่คนที่ดูเอกลักษณ์ก็คือ ถือว่าเป็นพระแท้เลยที่เป็นรอยบุ้งเขาไม่พูดกันสมัยก่อนแต่ตอนนี้เราก็มาพูดกัน พระที่เขาบอกว่าตีเก๊คนเก๊ รู้สูตรในการทำเป็นคนใกล้ชิดหลวงปู่อย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษาแต่ลักษณะพระแบบนี้ ผมมองคือไม่เก๊หรอก เรามาดูเอามาศึกษาให้เรียนรู้ด้วยกัน ถือว่าเรียนรู้ด้วยกันพระที่ทันหลวงปู่ดูเราเล่นอนุรักษ์ เราไม่ได้เล่นราคาว่ากันอีกทีหนึ่ง มาดูมาศึกษาขยายใหญ่ๆให้ดู ให้พิจารณาด้วยตัวเอง เราเล่นในเชิงอนุรักษ์ว่าเออพระของหลวงปู่ดูมองในแง่ พระของคนอื่นเหมือนพระเรา พระแท้เราต้องบอกว่าแท้ เหมือนเงินคนอื่นเหมือนกับคนเราเงินเราเรามามองเพราะตอนนี้ก็คือ พระของหลวงปู่ดู หลายๆคนก็มองในแง่เพื่อความชัดเจนเล่นที่มี หลังยัน แต่ถ้าเรามองในแง่หัวอกคนอื่นล่ะ เงินของเขาซื้อมาเหมือนกัน ไม่ เอกลักษณ์ไม่ ชัดเจนเราจะตีเป็นเก๊เลยไหม เราก็ต้องไปมองงั้นเงินคนอื่นเหมือนเงินเราเราต้องพยายามทำให้มันมองนี้แท้ก็ต้องเป็นแท้ จะมีค่ามากค่าน้อย น้อยวันนี้อาจจะมากวันหน้า ด้วยประสบการณ์ของผมเล่นพระมา ถูกวันนี้แพงในวันข้างหน้า พระพวกนี้เหมือนกันผมมองคือถูกวันนี้ ก็แพงในวันข้างหน้าคนไหนมีกำลังน้อยก็ใช้ผ้าพวกนี้เก็บผ้าพวกนี้ไปก่อน พูดถึงพระราคาถูกๆไปก่อนเราตัวโนเล็ก จะได้ไม่มีใครมาตีเป็นพระเก๊ได้ เล็กๆมึงจะมีปัญญาซื้อพระแพงๆได้เหรออย่างนี้ แต่เมื่อเราสะสมไป ก็ค่อยใกล้ไต่ลำดับไปสะสมพระแพงไปเหมือนกับสมัยก่อนที่ผมอยู่ ก็พระเล็กๆอย่างนี้เราก็สะสมเรียนรู้จนชำนาญค่อยไปสะสมพวกพระใหญ่ๆพวกมีพรม เพราะเรามีวงเงินจำกัดเหมือนผมอย่างนี้ มีวงเงินสะสมจำกัดเมื่อเจอพระที่แพงเราก็ต้องขายพระย่อยออกไปรวบรวมเงินย่อยๆไปซื้อพระใหญ่ พระย่อยๆก็เลยเหลือน้อยที่จะเอามาทำคลิปให้ดูแต่ที่เอามาให้ดู แทบจะบอกว่า ไปหายืมพรรคพวกบ้างหรืออะไรบ้างอย่างนี้ มาเพื่อที่จะให้มา ทำคลิปบอกว่าเออพระแบบนี้ไม่ใช่พระ ที่ไม่มียันแต่เป็นพระแท้นะไม่ใช่มาตีเป็นพระเก๊ เรามาดูเรามาศึกษากัน มาเรียนรู้ด้วยกันขอบพระที่รอยตะไบอย่างนี้ มาขยายมาดูกันจะสั่นบ้าง เพราะตั้งไม่ได้อย่างนี้ ขยายใหญ่ๆออกมาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน เป็นพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ ขี่ครุฑเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระของ หลวง พ่อฤาษีลิงดำอย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน พระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก มาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกถอดพิมพ์มาจาก พระของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ ดู่วัดสะแก